วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ ของการสวดมนต์วันที่ เก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลำดับที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ บัดนี้วันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้า Arunee Chumjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักวาเรสุอัตราคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมขทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขาราตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจักขาเมตรุวนาคาหาเนเคหาวันทุมมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลาธรสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกันสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะอาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติอาทโขตาเทวตาเสยยถาปินามภลวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมคตาอคตัมหะอิมังธรรมสมยัง ทักติกายเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตรัตระภิกขโวสมาทหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สาราถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมเนชา เตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสุเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทรานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตัมปัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปีไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกะมานุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมหิตาพุทูสิหาวสัลลีนา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธา วิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานาอามนุสานาทัสนัง อเปเกตันสตมาทักขุงสหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานาอามนุสานะมัทสุง อเปเกตันนะอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุทธอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานันจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมา กาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนันสตสหัสสังยคานังปยุรูปสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปริมันจัตทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติขันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขูนันสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนันสมิติงวนัง ปัญชิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนันสมิติงวนัง อุนตรันจัตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานะอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนัง ปุริมังทิสังทตารัตโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสันจตารโรเตจะมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทลมนาอทังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเตนตุเวเตนตุวิโตจวิโตสหะ จันทโนกามเสโถจักิโนมัถุนินมัถุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาจาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสพโพอาคูปัญจสิโขเจวปิมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชโนคันทพาสหราชุพิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนัง อาทาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพาลัสสะตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเช สหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามะอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสรรามากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเสตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธนเวคสาเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสหะสตันจัพพลิพุตานังสเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมายุทานิพันทัตเตภิกขุนันสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยามาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกา วสูนางวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสถากายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลามคีสิกขาริวาอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอเนชกา สุรยารุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวา เยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพมานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมคคะอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทานยังอาคูปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัสถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนลัมพิตการามเศธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทเสเตทัสถากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคขีลังโอคาตินะมนาสวังทัคเคโมคาตรังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคู ปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามเกมารเสนาภิกามิปันสากันหสามันทิยัง เอถะคันหถาพันธทาราเคนะพันธมุทโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตลมหาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจัสสพังอภิญญายะ วาวัคคิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตปัมปะกรุง สุตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง มิคทาเย ตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะเสวิตาพาโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโก อนาริโยอนันทสันหิโตโยจายังอาตกิลิมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโยอนันทสันหิโตเอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมา ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัญชาติปิทุกขาชราปิทุกขังมรณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิฉังนรพติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหกตาตัตราตัตราพินันทินีเสยยะถิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสโคมุติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอิธัมมโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมิงจะปานเวยากรณสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญสวิรชังวีตมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิตสมุทยธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยันสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกัง ปวัตติตังอปติวัสติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจีวาโลกัสสมิงติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพามโรกาสัทโทอภุคชิอยัญจะทาสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิ สัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติอิทังอายสมโต โกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสีติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนิโกปัจจตังเวทิตโพมยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันสตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงเกนวาทตาปิยังการตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนาเนเยมณีจินดาปิยันจะทนังสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนะโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริยหาหูปสมานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตระสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนิโกปัจจตังเวทิตโพมยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันสตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนะอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัชชันทัสมิงกิเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพันชนานะเยมณีจินดาปิยัญจะทานันสัพเพชนะพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนะโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริยหาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอันโตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะเนโกปัจจตังเวทิตพงยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพันชนานเยมณีจินดาปิยังจัทนันสพเพชนะพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนะโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนะโอสถังอุตมังวรังปริหาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหานังจตุสัจจาสพังราสังเยปิมึงสุนราสภาตันหังกราทิวพุทธันสเปนิตามเมหังมัตเกตัมสลาสีเสปริหิโตเมหังพุทโธธัมโมเทโรจเนสังโฆปริหิโตเมหังอุสภาคุณากโรหาทายเยเมอนุรุทโธสริปโตจทัคคิเนโกนทัญโยชมิงโกนทัญโยปัสมิงโมคโลจมังเกทัคคิเนสวเนมหังอสุงันทราโรกัสโปจมหาโนภสังสุนเกเกเสนตก็สมิงสุริโยปพังกโรนิสิโนสิริสัมปโนโสภิโตนปงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสิจวัตโกโสมหังเทจังปฏิทาสิคุณกโรปุโนอังคุลิโมโลจักปาลินัสสิวลีเทระปัญจเมชาตานาราเตเตระกามมาเสสสิติมหาเทระวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทระชิตวันโตชิโนราสาชลันตาเสระเตชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุตกังทัชคังวาจโตอาสิวะเมอังคุมิลกังขันธโมรับปริรันจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนะอาเสสปกราสันทิตาชินานานารัสังยุตาสัตตปากาลลังกตาวรปิตาทิสัญชาตามราชปัทวาอาเสสามินันตุชินะเตชะสาววัสโตมิกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรชมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปรินตุมันสเพเตมหาปริสารภาอิจมันโตสุตโตสโลโคชินานุภาเวนะชิปุทโธธรรมานุภาเวนะชิเรสังโฆสังฆานุภาเวนะทุนตรายโยสัมธรรมานุภาวะปริโตจารมิชินะปัญชเรติ พาหุงสหสมัยพินิมสาวุธันตังคิเมครังอุทิตโครจเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานิมาราติเลกามาพิยุมาพิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาโลกมัทธรรมทัทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานินาราคิลิงคชวรังอติมันตภูตังทาวกิจมาสนีวสุธารุนันตังเมตตามุเสกวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานิอุคิตาคคมาติหาถาสุธารุนันตังทาวันติโยชทังปะทังคุลมาละวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานิกตวานากัตถมุทรังอีวะคัพพิยาจิตจายาทุทวจนังชนกายามเชสันเตโนสัมมวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิดามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชนิโตชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิถิงเตละ ปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาโพตุเตเชมังครานิ ทุกขหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐาทางพามังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังยานากเทนะวิธินาชิตวามนินโทตันเตดาสาภวตุเตชะมังครานิเอตาปิพุชมังคลาอัตถกถาโยจโนทินันทิเนสระเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมคังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถยิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะโหตุเตชะมังครังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปาลังเกเสเสปตวิโภคเลพิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหิตังสมุโนสุมุหโตจะสุอิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตัตเถปภักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันดเรเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปจิตจเตสพเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัมธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปัป อริย ปะเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุปุตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปทังปุญญสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะเตชินะรักขังพันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ